เรามาดูดวงคนที่เกิดราศีเมษนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดราศีเมษนะคะ คนที่เกิดราศีเมษวันนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้าง คนที่เกิดราศีเมษวันนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ ช่วงนี้นะคะ หลายๆคนนะกำลังคิดอยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวภูเขาทะเลน้ำตกนะคะ อยากจะไปพักผ่อน นะคะ หรือหลายๆคนเบื่อเบื่อเซ็งๆอยากอยู่คนเดียวนะคะ อยากอยู่คนเดียว อยากเป็นโสด อยากเป็นอิสระจากอะไรหลายๆอย่างนะคะ ในช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะ ได้เดินทางไกลนะคะ ไปต่างประเทศนะคะ ในช่วงนี้ใครที่รอข่าวดีทางไกลจากต่างประเทศอยู่คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ มีคนคิดถึงช่วงนี้รายได้ดีรายจ่ายเยอะ นะคะ ระวังได้ยินข่าวคนเจ็บคนจากหรือมีโอกาสได้ไปงานขาวดำนะคะ หลายๆคนมีเกณฑ์ที่จะวางแผนที่จะเดินทางนะคะ ไปปักหลักปักฐานอยู่ที่ต่างประเทศนะคะกำลังรอคอยใครสักคนนะคะ บางคนกำลังวางแผนอยากจะเดินทางไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะไปคำชะโนด หรือจะไปไหว้พญานาค ไปไหว้ราหูนะคะ ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ในช่วงนี้นะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะจะมีคนมาขอความช่วยเหลือด้านการเงินจากคุณนะคะ แล้วก็จะมีคนชวนคุณไปทำบุญทำทานทำกุศล สร้างบุญสร้างกุศลในช่วงนี้นะคะ ระวังปัญหาการหึงหวงและบุคคลที่สามนะคะ เกิดขึ้นนะคะ ระวังอารมณ์คำพูดและการตัดสินใจอย่าตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์นะคะ เรามาดูเรื่องของการงานนะคะ การงานช่วงนี้นะคะ การงานช่วงนี้นะคะ หลายๆคนนะคะ งานหนักงานเยอะเบื่อนะคะ เบื่อการงานนะคะ อยากเป็นอิสระไม่อยากทำงานประจำ ใครที่ทำงานประจำอยู่ อาจจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกล้า รู้สึกเบื่อนะคะ ไม่อยากทำงานประจำนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ดวงการเงินนะคะ การเงินช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณให้ผ่านพ้นปัญหานี้ไปได้ นะคะ ดูในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสด คนโสดนะคะ ต้องดูดีๆ ถ้ามีคนเข้ามา มีคนมาสนใจ มีคนมาจีบคุณนะคะ คุณต้องดูดีๆว่าคนนั้นโสดสนิทหรือเปล่านะคะ ระวังจะเจอคนเจ้ามีเจ้าของหรือคนเจ้าชู้เข้ามาจีบ นะคะสำหรับความรักของคนมีคู่แล้วนะคะ ระวังปัญหาการหึงหวงและบุคคลที่สามนะคะ แต่ว่าอาจจะมีเรื่องให้ทะเลาะกัน มีปากมีเสียงกันนะคะ แต่ก็กลับมาดีกันเหมือนเดิมนะคะ ถึงจะทะเลาะกันก็มาดีกันเหมือนเดิมนะคะ ต้องพยายามชวนกันไปเที่ยวนะคะ ไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนนะคะ เพื่อ ปรับความเข้าใจกันนะคะ จะดีขึ้น ดวงโชคลาภของคุณในช่วงนี้นะคะ โชคลาภของคุณได้มาจาก นะคะ เลขที่บ้านแล้วก็อายุของคุณแม่ของคุณให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเขียว สีแดงนะคะ สีเขียว สีแดง ให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ หก แปด สาม หนึ่ง นะ หก แปด สาม หนึ่ง ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ